งานกาแฟ Coffee Fest มีอะไรน่าดูบ้างแน่นอนค่ะ มีกาแฟเด็ดจากทั่วโลกมาให้ชิม อันนี้เป็นชา มีตัวอย่างให้ดม แล้วก็packaging เขาสวยเลยนะคะ วาไรตี้ก็เยอะมากดูสิคะ ใครเป็นชาเขียว lover นะคะ บอกเลยที่นี่คือสวรรค์ค่ะ คือมีให้เลือกเยอะมากชาเขียวเนี่ย มีทุกเฉดสีนะคะ แล้วก็เจ้าใหญ่เจ้าดังจัดหนักจัดเต็ม มีมาให้เลือกเยอะมาก กิจกรรมเยอะมากนะคะ ภายในงานนะคะ อันนี้เป็นไอติมวีแกนนะคะ ก็น่าสนใจมีหลายรสให้ชิมนะคะ ใครอยากเปิดร้านกาแฟทำขนมไม่เป็นนี่เลยค่ะ มีซัพพลายเออร์มากมายนะคะ มาให้เลือกนะคะ ได้ชิมนะคะ อันนี้อุปกรณ์ทำกาแฟนะคะ ก็มาถึงร้านเถียงนาแล้วนะคะ เธอ ตู้เปล่า ได้มาทาชาเขียวอันนึงนะคะ อันสุดท้าย The Purist Artisan นะคะ ร้านนี้ตั้งใจมานะคะ พอเป็นร้านของสาวกคนรักไอติมนะคะ Sourcing the best ingredient นะคะ เมนูพิเศษในงานคือ affogato นะคะ ก็กาแฟจาก Vendetta นะคะ ไอติมเป็นมัสคาโพนจากลอมบาร์ดีเป็นออร์แกนิกนะคะ ก็ราดด้วยเกอิชาเอ็กซ์เพรสโซนะคะ top ด้วย the best hazelnut in the world จากพีมอนนะคะ คือมัน the best จริงๆนะคะ อยากให้ได้ลองนะคะ แต่ละคำที่ตักเข้าไปในปากนี่คือไร้ที่ติค่ะ บอกได้เลย อ้าว เหลือกาแฟเสียดายสั่งไอติมมาเพิ่มนะคะ เป็นช็อกมิ้นท์ช็อกโกแลตในมิ้นท์เนี้ยไม่ธรรมดานะคะ มาจาก Amadei Small Production Company ที่อิตาลีนะคะ ก็เป็นช็อกมิ้นท์ที่อร่อยมาก กินกับกาแฟที่เลิศก็เลิศมาก จบแล้วไปได้ สวัสดีค่ะ